หนึ่งสองสาม
สบายดีสบายดี อันมื้อนี้ก็สิไปใช่สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ไปซ้ายเสอียง
มื้อนี้ซะอิงมาแล้วเทื่อนึงพี่น้องสิไปอีก
หัวจะย้องสิไปอีก
ไปขี่สไลเดอร์แล้วบุญบาทเนาะบุญบาทนะ
ดีใจอยู่บ่ ดีใจบอกว่าไปซีแนวข่อยดีใจแห้ง
ดีใจ ข่อยอยากไปขี่ข่อยบ่มีเงินเอื้อยข่อยก็บ่หายหัวข่อยก็ย้องนี่ขี่เทื่อนึงเลยพี่น้อง
ข่อยดีใจแห้งว่ะเด้อคันอยากไปนะ
สิไปขี่รถไผ่ได้อบัดนี้เนาะพี่น้องรถไผ่บ้านสะขีมก็มีพาสะอิงมาขี่รถไผ่เนาะ
สอิงดีใจแห้งหัวกะย้อง
แม่น มื้อนี้ดีมื้อได้บุญบาทนะ
ไปไป วันเสาร์
วันเสาร์พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้นะวันจันทร์เนาะสะขีม
วันข้าน
เออ
<laughs> มีตลาดนัด
วันข้านอันแต่ว่าเขาจะมาก่อนสะขิงกับสิพาสะอิงไปเลาะเมืองหานขานะหลายๆพี่น้อง
มาหลายแล้วเมื่อกี้
กำลังสิไปเออหลายแล้วสไลด์ดอกสไลเดอร์รถไผ่ก็มีพี่น้องบ้านสะขิงมีรถไผ่ฮะเออสิไปก็
โอ้ ห่านค่ะ
สบายดีก่อน
ทุญ่าโอ้ย
เออทุกอย่างขอยซื้ออิง
เหยาะขาลงบาทหนึงเหยาะขาลงเห็นไหม
เจาะขาลงเลย เอ็นให้เบิ่งครับนายผู้สอนมาได้
ฝนตกใช่ลงมา
ฝนตกเทลงมาเทลงมา
ปวดเด็กหน่อยแลนไปแล้วพี่น้อง ได้เงินแล้ว
สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเขาจะเริ่มงานเลยเด้อ
ไป
พี่น้อง <laughs> จากเดือนสักกีมาหานี่ก็บ่ได้ไกลเนาะมาหาวัดเนาะ นี่เนาะหอดวัดวัดป่าพี่น้องบุญกองเขาพี่น้องเอ้ย บุญกองเขา เฮ็ดกับบ่ได้ใหญ่เนาะเฮ็ดแต่บ้านเฮาเองเนาะจะมาพ้อพ่อยนี่พี่น้อง โอ้ยทำไม โอ้ยมันก็ตะลุดเนาะ ไม่อีเราอยากกินอ่ะ ไปแม่ยิงไป อย่าคืนนี้นะ คืนอีกแล้วไปเอาปี ไปซื้อ5,000เอาเงินไหนเบิดเด้อ คอยคืนน้ำได้อยู่ พี่น้องพาสะอิงขืนสะกินกับขืนด้วยกันเย้สบายดีก่อน พูดเล็กหน่อยขืนพี่น้อง โอ้โอ้โอ้สไลเดอร์ สะขีดสิกันไปโอ้นาสมีนะพลังหน่อยนะ สมี มาพี่ มาพี่ไป มันสูงนะพี่น้องเขาบ่อยากเลยเด็กหน่อยนะ โอ้ยละอยู่ให้เบิ่งด้วยอยู่ให้ FC บางแน่ซะยุ่งพาน้องโยมด้วย โอ้เด็กหน่อยก็ได้หลายพี่น้องเลย สูงๆในเขาบ่ยานสักขีมายาน ใช่ อิงมาขึ้นไปอิง ขึ้นนี่ขึ้นนี่ ไปคืนทางนี้ด้วย เลี่ย อะไรคืนแน่ โอ้ยอีลาโอ้ อีลาซะมี อ้าวอ้าวโอ้บ่ยานแน่ไหนๆน่ะ โอ้บ่อยคืนบ่อยคืนได้ๆน่ะ บ่บ่อยคืน ลูกทุ่งฮอลแลนด์ อู้ ข่อยตกใจข่อยบ่ขึ้นเนาะพี่น้อง ฮะ ขึ้นใจร้ายจะ ง่ายคนเด้ มากล้าขึ้นแล้ววันนี้น่ะ ลงมาเลย ว่าเอาเรื่องแบบนี้นะพี่น้อง อะไรเล็กน้อยก็คือประหยัดวะ
เขาจะนะ
คือไปโดดใจโอ้ใจนะ เล็กน้อยมาได้คนบ่เจ๊ง
ดูนี่หน่อยดู
ข้าพี่คนอีก เออจิบขึ้นไปไหมจิบขึ้นไปไหมได้พี่น้อง รีบมาขึ้นน้องเบียร์
มือกล้องออกมาวานเลยวะ เที่ยงเอาไว้ผู้เขาไว้กลางผู้ ลงมา
เมื่อได้พี่น้อง โอ้ย พี่น้องโอ้มันสะท้อนแสงจับให้ในเด้อจับกล่องให้เด้อสิลงเด้อ พี่น้องสิลง อย่า ลงไก่ เด็กหน่อยขึ้นละลาย เขาเจ้าก็เริ่มมาเปิดห้านพี่น้อง หากับวันคานน้องงานบุญเป็นวันเสาร์ มีครบ นี่ครับมีครบ พี่น้อง ไปบุญไปได้เพียงพี่น้อง ไปกินตะลุสไลเดอร์แล้วก็ขนมกะโคกบ่ได้ได้ขนมอันนี้มาสิกินเพียงว่าหยำก็บ่ได้ได้น้ำเคี้ยวน้ำซุปนมอะก็อิงขึ้นสองรอบแล้วสไลเดอร์นะพี่น้องเพื่อแล้วบุญมันสิบ่เบิดเงินเท่าใดบ่อันนี้ นี่น้องสิมาซิมให้พี่น้องเบิ่งมาพี่น้อง โอ้มากินให้พี่น้องเบิ่งนะ ย้ำมา ย้ำมาเลยให้พี่น้องเบิ่งนะดึงกินไปนะ อ้าว เข้าแบบเข้าปันปันเลยพี่น้องมันเป็นอู้มันเริ่มแน่นหรอบ่ น้ำ กินสิฮะ จะแทงสายตาย เหนียวแซ่บๆบ่ฮักก็ได้ ยับกินด้วย พี่น้า นี่นะพี่น้องจะเก็บขืนไปสุดเดี๋ยวพี่น้องเสียเงิน20 บาทเนาะค่ะสไลเดอร์ หอ30 นาทีสัก ขืนค่าเดียวเขาจะหาลงก็คือลงก่อนก็คือมา เพื่อแล้วบุญจะเสียเงินเท่าไหร่ก็สะอิงนี่พี่น้อง เครื่องเขาจะก็มาขายร้านเนี่ยแบบว่ามันบ่มีทางไปพี่น้องส่วนนี้บ่มีบุญบ่ค่อยมีบุญ เพราะว่าคนก็หาเงินด้านนี้ก็มีนะพี่น้องเนาะเขาจะก็มาลง แต่วันขานบุญแท้ๆวันเสาร์พี่น้องบุญกองเขาธรรมดาเฮ็ดแต่ในบ้านเฮาเนาะ แต่แม่ให้กินกันนะแม่ มือบุญแท้ๆสักทีค่ะสิไปเก็บผักอุ้ย เป็นเมีย มุมนะพี่น้อง แซ่บบ่ บอกพี่น้องได้ว่าแซ่บนะ มันเป็นแบบมันหวานอะไรกินไปยำไม่ได้พี่น้องเป็นลม เป็นน้ำตาลนี่คือ น้ำแก้วสะเอียง มือนั่นมีสไลเดอร์น้ำมีอันซอยดาวเดี๋ยวพี่น้องดึงเอาโจกสลากในวัดเดี๋ยวพี่น้อง แต่ก็เอาขาวลงไปนี่เนาะให้สักกินกันก่อน สักกินก่อนเด้อ มือแรกลงไปอีกโย น้ำมันยอดด้วยพี่น้อง กินเพิ่ม หน่อยหนึ่งก็หาย โอเคนะพี่น้องเรากินนี่ชอบกินกับมึงยังร้านเนาะ สุดท้ายก็ อันสไลเดอร์เขาจะเปิดเพลงพี่น้อง <laughs> ยันมันเข้าอัน YouTube มันสิติดอันนี้เนาะมันสิบ่ได้เนาะติดลิขสิทธิ์ ตะกี้ก็ไปเก็บผักให้เบิ่งพี่น้องมือเริ่มงานเด้อมื้อนี้นะมือบุญจะสิใหญ่ส่ำใดเลยพี่น้องมาเบิ่งมาลุ้นเอา เพราะว่าหาเขาจะเอามาหลายหาหลาย หลายบาทก็มาขายอยู่พี่น้องเพราะว่า ก็ว่าแหละหาเงินยากเขาจะก็มาลงก่อนขายเครื่องขายแบบเครื่องเครื่องอีหยังแหละซักกระป๋องกระปุกพี่น้องมีเบิดขายเครื่องของกินของอันนี้ <laughs> มีเบิดทุกอย่างสกีแบบเดี่ยมไปเฮ็ดแบบกระปุกขายแบบเปล่าแบบขายสกี <laughs> ในวัด <laughs> โอเคนะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย